เปิดฉากสวัสดีครับ ผมนิรันดร์กำลังพิมพ์รายงานวิทยาศาสตร์เรื่อง จักรวาลและดวงดาว อยู่แต่ช้ามากเลยครับ มือก็เมื่อยนิ้วก็ล้า สิริการบอกว่ามีวิธีทำให้เราทำงานเสร็จไวเหมือนจรวดด้วยนะ สิริการ แน่น อนิรันดร์นี่คือสุดยอดอาวุธแรกของเรา Ctrl บวก C คัดลอก และ Ctrl บวก V วาง ลองใช้ดูสิ ไม่ต้องเสียเวลากดคลิกขวาหลายรอบเลยนะ นิรันดร์ว้าว สะดวกจัง อ่ะ ฉันลบย่อหน้าสำคัญไปแล้ว ทำไงดี งานหายหมดแน่เลย สิริการ ใจเย็นใจเย็น ใช้ Ctrl บวก Z สิ มันคือปุ่มย้อนเวลาที่ช่วยให้สิ่งที่ผิดพลาดกลับคืนมาได้ทันที เหมือนเวทมนต์เลย นิรันดร์กลับมาแล้ว ขอบคุณนะ แล้วถ้าฉันอยากเลือกข้อความทั้งหมดในหน้า เพื่อเปลี่ยนสีตัวอักษรล่ะ สิริการง่ายมาก Ctrl บวก A คือการเลือกทั้งหมดในพริบตา ไม่ต้องลากเมาส์จนเมื่อยนิ้วเลย สิริการ ก่อนจะไปต่อจำไว้ว่าสำคัญที่สุดคือการเซฟ Ctrl บวก S จะบันทึกงานเราเสมอ กดทุกๆ ห้า นาทีนะ ถ้าไฟดับหรือเครื่องค้าง ก็ไม่ต้องกลัวงานหาย นิรันดร์เจ๋งไปเลย ตอนนี้ฉันเซฟงานเร็วปรือแล้ว แล้วถ้าฉันต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกัน เช่น เขียนงานไปหาข้อมูลในเว็บไป จะทำได้ไหมนะ สิริการ ได้สิ ลองใช้ Alt บวก Tab ดู มันเหมือนการเปิดประตูสลับไปมาระหว่างหน้าต่างโปรแกรมต่างๆ อย่างรวดเร็ว ทำให้การทำงานแบบ Multitasking ของเราง่ายขึ้นมาก นิรันดร์เยี่ยมไปเลย แล้วถ้าฉันต้องลุกไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งล่ะ ไม่อยากให้ใครมาแอบดูงานหรือข้อมูลส่วนตัว สิริการ นี่คือสุดยอดคีย์ลับเพื่อความปลอดภัย Windows Key บวก L มันจะล็อกหน้าจอทันที นิรันดร์สุดยอด จำได้ครบ เจ็ด คีย์ลัดแล้วนะ C V Z A S Alt บวก Tab Windows บวก L สิริการ ฉันต้องไปใช้คีย์ลัดพวกนี้ในห้องเรียนคอมพิวเตอร์พรุ่งนี้แล้ว ฉันจะเร็วกว่าใครเลย สิริการ เยี่ยมมากนิรันดร์อย่าลืมฝึกฝนนะ การใช้คีย์ลัดจะทำให้เธอประหยัดเวลา และเป็นนักเรียนคอมพิวเตอร์ที่เก่งและเร็วที่สุดในชั้นเลยล่ะ ลุยเลย จบ micro lesson